มาที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุดรธานีเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบผู้ประสบอัคคีภัยอำเภอหนองหาน นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้เชิญถุงยังชีพพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยนางประยูรวงศรีงามซึ่งเป็นราษฎรบ้านเลขที่ 151 หมู่ที่ 8 บ้านดงบาก ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งประสบเหตุอัคคีภัยไฟไหม้นะคะเสียหายทั้งหลังทีเดียวประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ 200,000 บาทเบื้องต้นก่อนหน้าที่ทำการปกครองอำเภอหนองหานกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองไผ่และเทศบาลตำบลหนองไผ่ก็ได้เข้าให้ความช่วยเหลือค่ะ
นายวันชัยคงเกษมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพสกนิกรชาวไทยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนเป็นการเบื้องต้นดังเช่นในครั้งนี้ค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอุดรธานีจัดถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานมอบให้การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยที่อำเภอหนองหานค่ะ